สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเช็คเลขพัสดุหรือว่าตรวจสอบพัสดุนะคะ ของไปรษณีย์ไทยกันนะคะ ว่าสินค้าหรือว่าพัสดุที่เราสั่งไปค่ะ หรือว่าที่เราส่งไปค่ะ ถึงไหนแล้วรวมถึงผู้รับก็สามารถตรวจสอบได้นะคะว่า พัสดุที่เขาส่งมาให้เราค่ะ อยู่ตรงไหน อ่ะขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป ไลน์ เลยค่ะ คลิกไปเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ ให้มาที่ช่องค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Thailand Post นะคะ เว้นวรรคนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ อ่า เราจะเจอแอปตรงนี้ใช่ไหมคะ Thailand Post นะคะ แล้วก็มากดที่เพิ่มเพื่อนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มากดที่แชทนะคะ อ่า เราจะเห็นข้อความที่แอปเขาทักทายเราในครั้งแรกใช่ไหมคะ พี่หนุ่มไปรษณีย์สวัสดีครับ คุณผู้ยินดีต้อนรับสู่ ไลน์ Official Account ไปรษณีย์ไทย สัมผัสการใช้บริการสุดฟินแถมยังช่วยเพิ่มตัวช่วยให้คุณ ช็อปก็ง่ายขายก็คล่องนะคะ แล้วก็ให้เรามาดูเมนูด้านล่างก็จะเห็นเป็นแถบต่างๆนะคะ เช่นติดตามพัสดุ บริการ เช็คค่าบริการ ค้นหาที่ทำการ หรือว่าสร้างใบจ่าหน้ารวมถึงรับฝากนอกสถานที่ก็ได้นะคะ เอาวิธีการเช็คนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะคะ เรากดตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะเด้งเหมือนที่เราพิมพ์ข้อความไปนะคะ ติดตามพัสดุ แล้วก็ทางแอปก็จะตอบว่าให้เราใส่ tracking number ของพัสดุใช่ไหมคะ ก็ให้เรามากดตรงนี้นะคะ จะเป็นแป้นพิมพ์อะค่ะ แล้วก็ใส่ tracking number เข้าไปนะคะ แล้วก็กดที่ส่งนะคะ อ่า เขาก็จะบอกสถานะว่าพัสดุตัวนี้อยู่ระหว่างการขนส่ง เมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ ตอนกี่โมง หากต้องการติดตามพัสดุนี้ให้กดรับการแจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้ ก็จะขึ้นมาติดตามใช่ไหมคะ ให้เรามากดที่ดูสถานะพัสดุตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาอยู่ระหว่างขนส่งใช่ไหมคะ หากต้องการยกเลิกให้กดปุ่มยกเลิกนะคะ บางส่วนหรือบางรายการเขาก็จะมีมาให้เราใช่ไหมคะตรงนี้ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการเช็คเลขพัสดุหรือว่าตรวจสอบพัสดุว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ